วันแม่ปีนี้อยากพาทุกคนมาสัมผัสรสชาติความนุ่มละมุนของ moone rolls เค้กโรลแฮนด์คราฟต์แบรนด์ใหม่ที่ตั้งใจคัดสรรวัตถุดิบคุณภาพดี ให้ความรู้สึกอบอุ่นและละมุนเหมือนอ้อมกอดแม่เลย และแพ็กเกจยังเป็นสีชมพูสดใสน่ารักน่ารักแบบนี้เลย โดยร้านจะตั้งอยู่ที่บริเวณชั้น 6 centralwOrld โซนลิฟต์แก้วนะ ที่ร้านเนี่ยทำสดใหม่ทุกวัน มีให้เลือกถึง 4 รสชาติเลย และช่วงใกล้วันแม่แบบนี้เขาก็มีโปรโมชั่นสำหรับวันแม่ด้วย ถ้าใครซื้อโรลวานิลาที่สั่งคู่กับเค้กรสชาติใดก็ได้อีกหนึ่งชิ้น แล้วฟรีการ์ดวันแม่สุดพิเศษไปเลย และยังรับส่วนลด 20 บาทสำหรับคำสั่งซื้อครั้งต่อไปด้วยนะ ส่วนเขาเลือกเป็น 2 รสชาตินี้เลย รสชาติแรกจะเป็นโรลวานิลาที่เนื้อแกนุ่มละมุนมากๆ และยังหอมหวานแบบมีคลาสอะแบบใช้เนื้อแท้จากออสเตรเลีย คือกลิ่นหอมละมุนชวนฝันสุด กินคำไหนเนี่ยก็ละลายในปากได้เลย เป็นความสุขเล็กๆที่ทุกคนสามารถสัมผัสได้จากการกินเค้กก้อนนี้ และต่อมากับโรลใบเตยข้าวเหนียวมะม่วงแกคือได้กลิ่นของใบเตยที่ชัดมากๆ เป็นกลิ่นไทยแท้และมะม่วงสดด้วยนะ ข้าวเหนียวมูนราดน้ำกะทิอยู่ข้างใน หวานมันเค็มนิดๆแต่ครบในคำเดียวเลย ไส้นี่ให้มันแบบแน่นๆ คือไม่กักเลยนะ สีสันเนี่ยน่ากินสดใสแบบไทยๆเลยด้วย แล้วแวะไปซื้อเป็นของฝากให้คุณแม่ หรือจะเอาไว้กินกับคุณแม่ด้วยก็แฮปปี้นะ ในช่วงวันแม่แบบนี้